คนลืม แช่เห็ด
<laughs> เลยไม่ได้ใส่เห็ด เห็ดหอม กินข้าวต้มเช้ากันจ้า ข้าวต้มกระดูกหมู ร้อน
ร้อนในปากกระพองอะ
ๆ อากาศเย็น
อากาศเย็นๆโล่งคอดีจังเลยอะ เรากินแบบ
ๆไม่ปรุง
ไม่ปรุง เราไม่ชอบปรุง โอเค วันเสาร์เอ้ยไม่ใช่วันเสาร์
วันนี้วันหยุดคัตฤกษ์
วันหยุด อะไรนะ
คัตฤกษ์
นักขัตฤกษ์
นักขัตฤกษ์วัน มาอะไรนะมาฆบูชา
มาฆบูชา
กินข้าวต้มร้อนๆกัน
ร้อนจริง
ตั้งโอแล้วปลูกเองใส่เพียบเลย <laughs> นี่เขียวอึ้งลึ่งเลย ลืมเอาต้นหอมมาใส่ด้วย
อ๋อ
ต้นหอมเก็บมากินกับไอ้นั่นวันนั้นอ่ะ
แล้วดันไปตักเล้งมาเต็มเลยเนี่ย นึกว่ากระดูกหมู มันเป็นเล้ง
เล็กก็เนื้อเยอะ
อืม อืม
ชื่นใจร้อน
ร้อน อยากไปไหนอ่ะ
ๆไม่รู้ ไม่รู้จะไปไหน
เอามาบ้าง เมื่อคืนดีกว่าตื่นมาตี 4ทีเดียว
อืม แม่เมื่อคืนสองรอบ
นะ
ตอน5 ทุ่มรอบหนึ่งแล้วก็ไปตี 2 ฝ่ารอบแค่นั้นจบ
ว่าเออดีหน่อย เหนื่อยล้า
ไม่เกี่ยวกับเหนื่อยล้าหรอกเกี่ยวกับแก ที่แกเยี่ยวบ่อยอ่ะแกกินน้ำเยอะเกินกลางวันเมื่อก่อนเนี่ย
ก็กินน้ำปกตินะ
เมื่อก่อนนี่ที่ว่าแกกินใส่เหยือกเป็นลิตรๆอะไรอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ
เขาบอกบางทีกินน้ำเยอะเกินมันก็อ้วนน้ำบวมน้ำ
ไม่บวมนะ <laughs> แต่จริงหมอบอกว่า เวลาลดอะดู พวกรอบเอวดีกว่าไม่ต้องไปชั่งของน้ำหนัก เหมือนได้กลิ่นแม่ทอดกระเทียมลืมใส่
จะเจียวกระเทียมก็ใส่ไปแล้วไง
อ๋อ ไม่มีโรย
อืม ก็ใส่ไปหมดเลย ทำแค่หน่อยเดียวเอง
ขี้เกียจแทะลิ้นเอาฟาง
กระดูกเล้งนี่ก็เนื้อทั้งนั้นน่ะเนี่ยเห็นไหม
ขี้เกียจมือเปื้อนมันเลยยังเช้าอยู่อ่ะ
เนี่ยเป็นก้อนอยู่
อืม ดีนะเขาก็ใจดีให้มา
ใช่ทิ้งเยอะเยอะเลย ถ้าไปซื้อก็เกือบ100อ่ะ
เขาถึงว่าเรียกว่าขาประจำเนี่ย
เออ ตรงนี้ไม่เอาตรงนี้เอาได้หมด ตรงนั้นตัดออก
<laughs> มือแม่นั่นแหละมั้งกล้าพูดอ่ะ ใครจะไม่กล้าพูด
แม่ซื้อมันมาตั้งแต่ตัวมันยังไม่พ้นโต๊ะ
<laughs>
จนแม่มันตาย
อร่อยมาก